สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่รสอยากกินของเปรี้ยววันนี้เห็นไหมมะนาว ยำมะนาว น้ำพริกมะม่วง มะดัน มะม่วง <laughs> อยากกินของเปรี้ยววันนี้เห็นไหม ถาดมาเริ่มเลย ขับถ่ายจะได้วันนี้ มันไม่อยากออกต้องกินให้มันออกซะหน่อย <laughs> เต้นจนยังไงมันก็ไม่ออก ไม่ได้กินตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่นู้นแหละบิ๊บนู้นแหละ เลยไม่กิน ทีนี้วันนี้จะต้องกิน มา ใครชอบมาเลยมา เว้ยมะนาว ทีนี้มันเปรี้ยวๆเนี่ยมา เปรี้ยว มะนาวเปรี้ยว เงอะคืนนี้มึง มันไม่ขี้กันมันลุกไปสิ ให้มันรู้ไป ว่ามันไม่ขี้ กินสุดๆไปเลย อยากกินอะไรก็ซื้อกิน ต้องแคร์หิวอะไรก็ซื้อกินเยอะแยะ ของกิน ไม่ต้องกลัวหรอกต่างประเทศมีทุกอย่างเหมือนเมืองไทยค่ะ อยากกินซื้อไปกินเลย ตากู แค่นี้ก่อนนะคะจะกินต่อค่ะ กินคนเดียวมันอย่างนี้แหละจะซดเอาซดเอานี่แหละเนี่ย มะนาว เปรี้ยวหลายอย่านะอย่านะน้ำลายสอใช่ไหมล่ะ <laughs> มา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  แม่มึงกินน้ำไหนปวดท้องน้ำหนัก <laughs> มาเลยมาเลย มะนาว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเราจะไปกินนะสวัสดีจ้า บ๊ายบายใครชอบก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ